เดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของ ด้านข้างกระเป๋ากันนะคะในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะ ให้เราขึ้นโซ่ใช้โครเชต์เบอร์6นะคะบีใช้เบอร์6นะขึ้นโซ่ทั้งหมด7โซ่ด้วยกันนะคะขึ้นไป7โซ่นะ1 2 3 4 5 6 7ย้อนกลับมาจิ้มลงในช่องที่3นะคะพันถัก F นะ1 2 อุ๊ย3 4ถักไปทั้งหมด 5F นะคะ พอได้ 5F เรียบร้อยทีนี้ก็ขึ้นโซ่2โซ่แล้วพลิกกลับชิ้นงานเราจะถัก แถวละ 5F นะไปทั้งหมดอุ้ยหลุดไปทั้งหมด73แถวด้วยกัน ถักแถวละ 5F ไปทั้งหมด73แถว ขึ้นโซ่2พลิกชิ้นงาน แล้วก็ 5F ถักไปเรื่อยๆนะคะให้ครบ73แถวเลยนะ พอได้73แถวเรียบร้อยนะคะยาวพอประมาณเลย ได้มาแล้ว73แถว ทีนี้ บีจะถัก X รอบชิ้นงานนะคะเราจะจิ้ม X ลงในช่องว่าง1ครั้ง จิ้มตรงหลัก1ครั้งตรงแถวเนาะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ วนรอบชิ้นงานเลย ตอนนี้ก็ถักวนจนจะครบแล้วนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะทุกคน บีก็ตรงไหนที่ต้องใช้เวลานะคะ เราก็ทำแบบเดิมซ้ำๆ บีก็จะตัดไปเลยนะ จะตัดจะข้าม ช่วงที่เราทำเหมือนเดิมซ้ำๆออกไปนะคะ ครบเรียบร้อยนะ ถักรอบชิ้นงานนะคะ ครบแล้วบีจะไว้ปลายไหมไว้เก็บไหมนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวบีจะเอาไปรีดก่อนนะ เพื่อให้เขาอยู่ทรงอันนี้73แถวนะคะ ทั้งหมด73แถว ในเดี๋ยวมาดูในส่วนของสายสะพายกันต่อนะสายสะพายจะถักเหมือนกันเลยเดี๋ยวบีเอาตัวอย่างมาให้ดูเลยละกันนะคะ เดี๋ยวบอกจำนวนแถวให้ ตัวสายสะพายนะคะสายสะพายนะของเราอ่ะบีจะใช้เป็นเข็มเบอร์ 5/0 ก่อนอื่นขึ้นโซ่ทั้งหมด6โซ่นะคะขึ้นไปทั้งหมด6โซ่นะ 1 2 3 4 5 6 พอได้6โซ่แล้วเราจะถักลาย F นะคะลงบนช่องลงบนโซ่ทั้งหมด 4F ด้วยกันนะ ถักไป F ครั้งที่1ครั้งที่2 3และ F ครั้งที่4ทีนี้แถวที่2เราก็จะขึ้นโซ่2โซ่ พลิกชิ้นงาน ถักไป 4F เราจะถัก พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะโซ่2แล้วก็ 4F ตัวสุดท้ายนะให้เราสังเกตนะเราจะไม่จิ้มลงตรงที่เราเห็นนะคะเราจะขยับไปจิ้ม ไกลอีกนิดนึง เขาอ่ะจะได้มีความเท่ากันนะตรงด้านขอบขึ้นโซ่2โซ่2นะคะแล้วก็ถัก F F 3F ตัวสุดท้ายเราจะไม่ลงตรงช่องเราจะไปลงตรงตัวสุดท้ายนี้เลย ตรงหลักนะคะหรือถ้าใครไม่ถนัดนะให้ลงจิ้มลงตรงช่องว่างช่องสุดท้าย แบบนี้ เขาก็จะขึ้นไป เรียบตรงขึ้นไปเลยนะคะ มันจะไม่ค่อยโค้งไม่ค่อยงอนะ แต่จริงๆอ่ะบีอยากให้ถักลงตรงช่องตรงหลักเขาเลยมากกว่า มันอาจจะเห็นยากนิดนึงนะคะอย่างตรงเนี้ย มันจะมีหลักรูสุดท้าย ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราถักถูกนะเนี่ยด้านข้างเนี้ยเขาจะเฉียงขึ้นตรงขึ้นไปเลยมันจะไม่โค้งไม่งอเดี๋ยวบีมีตัวอย่างนะคะถ้าเราถักผิดนะถ้าเราไปลงหลักผิดมันจะแอบโค้งนิดนึง แต่ถ้าเราทำ ถูกต้องนะคะมันจะตรงขึ้นไปเลยเห็นไหม มันจะแบบ เอ๊ะอะไรโผล่มาตรงนี้ทำไมนะ ถักไปจนครบ30แถวนะคะถักวนไปเลยนะ ทีนี้พอครบนะคะให้ไว้ปลายไหมด้วยนะ ไว้ปลายไหมสำหรับเย็บนะคะ อีกด้านหนึ่งบีลืมไว้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย ทำสายเย็บนะคะตัวนี้จะเป็นสายสะพาย เดี๋ยวพวกสายสะพายพวกนี้นะคะ บีจะไปรีดก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนประกอบเนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ขอแอบไปรีดก่อนนะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเย็บสายกระเป๋าแบบนี้กันนะ นี่ แบบนี้เลย ก่อนอื่นนะคะ บีมีด้านหนึ่งเนาะที่ไว้ปลายไหมไว้เรียบร้อยแล้ว อีกด้านหนึ่งลืมนะ ทุกคนจะเห็นลายโซ่นะคะ ตัวนี้บีจะให้เอาขอบเป็นขอบด้านหน้านะ ให้พลิกชิ้นงานแล้วให้ตัวเนี้ยอยู่ด้านใน นับไปนะคะ นับไป7ช่องนะ 1 2 3 4 5 6 7 ช่องนี้ช่องที่7ใช่ไหมคะ วางทาบไป เรียบไปกับขอบช่องที่7เลย แล้วบีก็จะเย็บติด ตัวนี้ระวังเขาขาดด้วยนะตอนเย็บอ่ะ คือระวังตัวที่อยู่กับเข็มนะคะ ไหมที่อยู่กับเข็มขาด เย็บให้แน่นนะ จริงๆตัวหน้านะคะ ตัวแผ่นหน้าเนาะ ตัวสามเหลี่ยมอ่ะ คือเราสามารถถักในหลากหลายรูปแบบเลย แต่นี้บียกมาให้แบบแรกก่อนนะคะ ขอดูกระแสนิดนึงนะว่าทุกคนสนใจกันไหม ถ้าสนใจบีอาจจะมีแบบวิธีถักวิธีที่2ออกมานะคะ ไล่สายก่อนนะ ไล่แบบนี้ ให้สายเขาพับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีเปลี่ยนไหมแป๊บนึง1 2 3 4 5 6 7 ทาบไปเลย เก็บตัดแต่งเขานิดนึงนะคะ เราก็จะได้กระเป๋าออกมา อุ๊ย ใบไม้หายไปหน่อย มันจะได้ตัดสีกันนะคะ พอเราได้ในส่วนนี้ออกมานะ ตัวนี้คือส่วนด้านหน้านะคะ เราจะเห็นขอบ โครเชต์เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาประกบกัน โดยมีตัว ด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างนะเหมือนเดิมหันตัวนี้ออกด้านหน้านะคะ เราจะทาบเขาไปแบบนี้ หาตัวล็อกก่อนนะ บีจะใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีเอาไหมนะ มามัดเลย มัดแบบหลวมๆนะคะ มาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกมุมแรกนะคะ มาร์กตัวมุมไว้ก่อนนะ พอเรามาร์กตัวมุมเสร็จใช่ไหม บีจะนับลงไปข้างละ20นะคะ ตัวแรกนับ บีจะมาร์กทีละ20ละกันนะ แบบนี้นะจะพูดเข้าใจง่ายกว่า เริ่มตั้งแต่นับตัวที่มาร์กเลยนะคะ20 อันนี้ก็เริ่ม ไปต่อเลย อันนี้บีก็จะมาร์คไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไหมนะ เราจะถักเอานะคะ เราจะถักเก็บขอบไปนะ บีจะขอใช้ ด้านที่ถนัดละกันนะคะ เริ่มจากด้านนี้ ใช้เข็มเบอร์5นะคะ คู่แรกเลย เราจะสังเกตเห็นแล้วนะ แทงนะคะ บีจะใช้แค่คู่ด้านในนะ ถัก C นะคะ เราจะถัก C อย่างเงี้ยไปจนรอบเลย หลักต่อหลักนะคะ เรามาร์กไว้แล้วเนาะ มันจะ ไม่หลุดไม่หลงไม่ลืม แล้วก็ห่วงเขาจะไม่เคลื่อนนะคะ ถ้ามันเคลื่อนไปเนี่ย เราก็จะรู้ตัวตอนที่เราไปเจอตัวมาร์กของเรา ว่าห่วงมันเคลื่อนนะ ห่วงมันไม่เท่ากันนะ แบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย บีจะ C แค่ขอบ ตัวคู่ด้านในนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะ บีจะขอไม่ลงรายละเอียดต่อเพิ่มเติมแล้วนะคะ เพราะไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วเราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ อย่าลืมนะคะบีฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะหรือว่าถ้าคลิปนี้เราดูแล้วเข้าใจเนาะว่ามันโอ๊ย สอนง่ายหรือว่าอวยตัวเองนิดนึงนะหรือว่าแบบ ติดขัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกบีได้นะคะ ถ้าเข้าใจหรืออยากให้เพื่อนๆได้ถักกันก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะ แชร์ให้โลกรู้นะ ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวบีจะขอข้ามตรงนี้ไปเลยนะ ข้ามกันไปเลย เดี๋ยวเจอกันตอนถักเสร็จนะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมันอาจจะยุ่ยยี่นิดนึงเนาะ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยถ้าใครไม่ถนัด raffia นะคะ มันจะย่น ลองแบบถ้าถักเสร็จแล้วนะลองดึงดึงหรือว่าจัดทรงเขาหน่อยเอาไปรีดไปอะไรนะคะตัวนี้รีดได้นะแล้วก็ด้านนี้บีทำเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยทั้งสองด้านเลย หรือใครจะทำด้านเดียวนะคะแล้วก็ถักเหมือนกับตัวข้างล่างนะคะ10แถวเนี่ยถักขึ้นไปจนครบทั้งหมด24แถวเลยก็ได้นะถ้าใครอยากทำด้านเดียวนะคะเดี๋ยวดูตัวกระเป๋ารอบๆนะคะ คือมุมกล้องอ่ะมันจะ แคบหน่อยเนาะบีก็จะพยายามแล้วนะ อ่ะ อุ้ยจะเห็นความรกของโต๊ะถัก นี่ทุกคนมันจะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขอ ไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็เก็บภาพนิดนึง ตัวนี้ตัวหนังสือนะคะขอไม่ติดนะทุกคนไปติดของตัวเองได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างฝากแชร์กันนิดนึงเหมือนเดิมนะคะจะย้ำคำนี้มากเลยเพราะเราบีต้องการเนาะการตอบรับนะว่ามันโอเคไม่โอเคแล้วเพื่อนๆก็จะได้คลิปที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากคำแนะนำนะบีก็จะได้นำไปปรับปรุง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะคะไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ